ทุกคนคะ วันนี้หมิวจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถคันนี้เลย นี่ก็คือรถยนต์เสียบปลั๊กรุ่นที่หมิวเอามาเป็น Volt EV รุ่น 4 4 นั่นเอง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวหมิวจะพาไปที่ไหน ไปชมกันเลย วันนี้เราได้ใช้ระยะทางพอสมควรนะคะ ได้ลองขับ Volt มารอบๆเมืองเลยทีเดียว ถือว่าโอเคเลย พวงมาลัยน้องก็จับกระชับสบายๆ หน้าจอก็เป็นทัชสกรีน หน้าปัดนะคะ ก็เป็นจอแบบดิจิตอลด้วย แล้วก็ที่นั่งเบาะนั่งนุ่มนะคะ ก็เป็นแบบการปรับมือทั่วไปเลย เป็นสีออกเรโทรนะคะ ก็โอเคแหละ เป็นสีโทนอ่อนโยนเลย แล้วก็ภายในนี่เป็นสี two-tone ด้วย แอร์เย็นนะ เขามีระบบปรับอากาศอยู่ 3-4 ระดับนะคะ แต่อาจจะไม่มีการปรับอุณหภูมิ จะไปก็แค่กดปุ่มนะคะ ก็จะมีปุ่ม D ปุ่ม N และปุ่ม R ก็คือปุ่ม Drive ก็คือปุ่มขับทั่วไป ปุ่ม N ก็คือปุ่มจอด จอดเนี่ยอย่าลืมดึงเบรกมือนะ แล้วก็ปุ่ม R ก็คือเกียร์ถอยหลัง ใช้ระบบสัมผัสอะใช้งานง่าย นี่คล่องตัวไหมเห็นไหม ดูสิ เลี้ยว ทุกคนคะ ก็คือเกิดเหตุการณ์หนึ่งกับหมิวนั่นก็คืออยู่ๆหน้าจอมีเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตัวเนี้ยมันเป็นการแจ้งเตือนว่าลมยางของคุณข้างใดข้างหนึ่งอ่อน ก็อาจจะต้องแวะเติม หรือให้สำรวจลมยางของคุณก่อนเดินทางนะคะ ถือว่าเป็นการแจ้งเตือนผู้ขับขี่อีกหนึ่งอย่างที่โวลเขาใส่ใจแล้วก็เอามาใส่ให้ในรถคันนี้ มีโหมดการขับขี่ให้ 2 โหมด นั่นก็คือโหมด Eco แล้วก็โหมด Sport โหมด Eco นี่นะคะ จะให้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลนะคะ ในเรื่องอัตราเร่งนะคะ มันก็อาจจะมีหน่วงบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่พอในช่วงที่ขับไปได้สักระยะหนึ่งน้องก็ทำความเร็วได้เรื่อยๆ แต่น้องมี limit ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าถ้าใช้งานในเมืองเราไม่ต้องไปใช้ความเร็วอะไรมากมายอยู่แล้ว เผลอๆเนี่ยเราใช้แค่ 30-40 ประมาณนี้กลับบ้านก็ไปชาร์จเสียบแบตทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงค่ะในการชาร์จนะคะของน้องที่จะเต็ม 100% โอ้ยทุกคนคะวันนี้เราขับไปเที่ยวกันในเมืองนะคะ บอกเลยว่าดีไซน์ของเขาค่ะมีความน่ารัก นอกจากที่เราจะเห็นภายนอกดูเล็กกระทัดรัดเนี่ยภายในกว้างขวางนั่งสบายด้วยที่สำคัญนี่คือเหมาะกับการใช้งานในเมืองแน่ๆ ในช่วงจังหวะรถติดการขับรถยนต์ไฟฟ้า 1 คุณจะรักโลกขึ้นมาทันทีเลย 2 ก็คือด้วยความที่ของเขามีขนาดเล็กกระทัดรัด มุดง่าย ซอกแซกง่าย อัตราการเร่งก็คือค่อยๆแตะแล้วค่อยๆไปนะคะ ขับง่ายแน่นอน มันไม่เหมาะกับการที่จะเป็นรถยนต์คันแรกเนาะแต่สำหรับใครที่เอาไว้รับส่งลูกนะหรือเอาไปจ่ายตลาดขับรถไปห้างใกล้ๆหรือไปทำกิจกรรมใกล้ๆบ้านก็ถือว่าเอาใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็เพียงพอนะคะและที่สำคัญเลยรถคันนี้เสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านนะคะก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 66 บาท ประมาณกิโลเมตรละ 30 สตางค์เท่านั้นเอง ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 300,000 กว่าจนถึง 400,000 กว่านะคะ ก็คือคุณไปเพิ่มออปชันเอาเอง แล้วครั้งหน้าหมิวจะมารีวิวอะไรก็ขอให้ฝากติดตามกันที่เว็บไซต์เช็คราคา .com นะคะ หรือที่แฟนเพจ Car Guru Thailand by เช็คราคา .com ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ